สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง KhamJaon อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ลบ subscription ใน ไอโฟน นะครับ ซึ่งเนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเตือนขึ้นมาใน Calendar ของเรานะครับ บางครั้งบางทีเราไปเข้าเว็บนะครับ แล้วก็เราเผลอไปกดปุ่มที่แบบไป subscribe แล้วมันจะเข้าไปที่ Calendar ของเรานะครับ วิธีการลบทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เพื่อนๆจะต้องรำคาญมากๆ เพราะว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้มันเข้าไปฝังอยู่ใน Calendar ของเรานะครับ โอเค Calendar อยู่นี่ นี่ไง มันจะขึ้นมาเต็มเลย พอเราเผลอไปกด Subscription มันอะเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะเตือนเราตามช่วงเวลาที่ตั้งไว้เลย มันก็จะเป็น pop up ซึ่งทำให้เกิดความน่ารำคาญนะครับ วิธีการที่จะลบไอ้เจ้า subscription ที่มันเป็นเหมือนโฆษณาที่มันฝังอยู่ใน Calendar ของเรานะครับ ก็ให้เราไปที่ Setting ครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆ scroll down เลื่อนลงมานะครับ ตรง password and account นะครับ โอเค พอเข้ามาแล้วให้เลือกไปที่ตรงตรงเมนู subscribe calendar เนี่ยครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ โอเค คลิกเข้าไปอีก มันจะมีคำว่า delete account ขึ้นมา ก็ให้เราลบ account นี้ไปเลยนะครับ โอเค สรุปนะครับ ก็คือในหน้านี้ ในหน้า password and account เนี่ย ตรง account เนี่ยครับ มันจะขึ้นว่า subscribe calendar อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปเนี่ย มันจะโชว์ มันน่าจะโชว์ที่หน้านี้ ถ้ามันมีหลายไอเทมนะครับ อย่างของผมมันจะขึ้นว่า click subscribe เนี่ยครับ เราก็เข้าไปที่ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ delete account นี้ไปเลยครับ โอเค account นี้ก็จะหายไปเรียบร้อย แล้วเมื่อเรากลับไปที่ตัว calendar ของเรา เห็นไหมครับ มันจะหายไปแล้ว แล้วมันก็จะไม่มีโฆษณา pop up ขึ้นมากวนใจเราอีกนะครับ โอเค วันนี้ก็วิธีสั้นๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ KhamJaon กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย